ดาวศุกร์ดาวแห่งความสุขและโชคลาภของคุณ โคจรเข้าสู่เรือนลาภะซึ่งเป็นเรือนแห่งโชคลาภโดยตรง ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แข็งแกร่งและมั่นคงที่สุดอีกด้วย เตรียมตัวรับโชครับทรัพย์กันได้เลย เมื่อดาวศุกร์โคจรมาพบกับดาวมฤตยูในตำแหน่งนี้ จะเกิดเป็นพลังงานที่เรียกว่า เข้าง่ายออกง่าย หมายถึง โชคลาภเงินทองและโอกาสดีๆ จะไหลเวียนเข้ามาอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาที่สภาพคล่องทางการเงินดีเยี่ยม เงินหมุนเร็ว ค้าขายคล่องตัว ใครที่รอเงินอะไรอยู่ ก็มีโอกาสได้มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย เคล็ดลับสำคัญที่สุดในเดือนนี้คือ ทุกอย่างต้องเดินไปข้างหน้า นี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อลูกค้า การติดตามงาน การเจรจาต่อรอง หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องอาศัยการพูดคุย จงลุกขึ้นมาทำทันที อย่าลังเลหรือปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป พลังของดาวศุกร์ในครั้งนี้ จะส่งเสริมการเจรจาเป็นพิเศษ ใครที่วางแผนจะพูดคุยเรื่องสำคัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือแม้กระทั่งการพูดคุยในครอบครัว เช่น คุยกับลูกหลาน ถือเป็นจังหวะที่ดีมาก การสื่อสารของคุณจะมีพลัง และนำไปสู่ความสำเร็จและความเข้าใจอันดี นี่คือจังหวะทองในการเจรจาต่อรอง เพื่อสร้างความสำเร็จของคุณ